ลูกอย่างเต้ากาดาวกาควายอยู่ที่กูต้องเพเพื่อไข่อาเบียได้บ้าจะเพได้ ตายออกมาแล้วไอ้
แล้วแกบ้าน ป่าขึ้นของแกตาย เอ้ชอบลักหน้ากับจะเล่นแกงพัน ต่อ อย่าดังนี่คนเมาลังโลงก็ลอง ก็ลองอาจจะดีอย่ามันเมาบัดที่คนไป อันเป็นปัญหาเป้ ผมไม่อยากแล่งเรื่องเมียเคลียร์เรื่องเมียเสร็จแล้วนู่เรื่องเมา ชาติเป็ดหน้าแม่เอ้ย เออชาติเหนื่อยใจได้เมียจริง
พี่พี่เป็ดแกชอบเล่นเลย
จ้าชอบวันนั้น นาแกงสี่พัน
ชนะเลยคะ
ขับเล่นมาแปดปีแล้วหนาววันเดียววันเลย ชวนผมไปเที่ยวโลตัสบันดอน ไปตึงเสือเคยแพงหนึ่ง ขึ้นบันไดเหลือนเคยแตกหมด
ทำไมอะคะพี่เป็ดฉันไม่ไปหรอกค่ะเออไก่ไปกับไปแต่ข้างเป็ดนั้นฉันไม่ไปแล้ว ทำขี้จ้อยแต่
โอ้งพอเราตีนยางขึ้นมันผ่าลงเอาตีนยางขึ้นมันผ่าลง
แม่กูไปก็ไม่ต้องสามห้างไม่ต้องสำได้เว้ยดิ
มันพยายามเอาทางลงมันลงเลย ไม่รู้เรื่องมาแล้วไปทางขึ้นทางลง เคยแตกหมดแป้งดีมาเองโอเคกูในแตกกัน เวทนาไปตึงขึ้นไปจันตรง ไปพบเคาน์เตอร์ก็ก้องลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เขียนว่าน้ำยาล้างเป็ด
ที่ขัดห้องน้ำเลยคะ
ครับเมียผมมันนึกว่าล้างของมันเลย กลับมาถึงบ้านเข้าห้องน้ำปิดประตูไม่ได้งำเคย
เลยคะ
ครับออกมาถึงนอนพวกกำเลว่าคำ
เป็นยังไงอะ
จังสีไม่ต้องถอน เรียบร้อย มันเกลียงแปลกๆมันแหววแหววเหมือนกองแดก มันแหวววับวับมันเดินปั๊บดึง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 
ทำไมอะคะ
หมดแล้ว โตก็นำยาห้องน้ำชาเป็ดพาไปล้างกองเองจะรู้เรื่อง แต่ว่าดีเหมือนเลย
ทำไมอะ
วันนั้นเล่นไฟหนาวทุกนายหยิกจับคนอื่นถูกจับหมดเมียผมพอดีวิ่งพาทุ่งไปเกี่ยวใต้น้ำ เฮ้ยนอนไม่มีผ้าตึงตำรวจมาตึงคมเลยเอออย่าจับไปด้วยน้องนี่อย่างโอนวะ <laughs> เขาเห็นมันเกลียงแปลกๆ
ติดตายตายโอ้ยแบบนี้แล้วกับเมียกูไม่ดีได้หรอกยาเดี๋ยวมานะ เนี่ยก็ว่าแล้วว่าได้พวกดีที่มันเป็นที่ภรรยาได้พวกเบาๆได้มาดีว่าได้พวก วันหนึ่งวันหนึ่งทำเพลงได้มั้งอ่ะโมเซเว่นเนี่ยเพลเนียน
ไอ้ได้ละโมเซเว่น
โมหยิบที่อย่าโมงแหละ แหมไอ้ ยกขึ้นมารอบเราเลยเว้ยจะเอาหมุย กูไม่ได้อยู่บ้านนี้แล้ว ตายออกอ่ะ ยกขึ้นเลยเว้ยจะมาชัดกูมาตีกูทำไรอ่ะ
เครียด
ไปตีเมียทำไม
เครียดอยู่แม่มอจม ทำตัวแม่เอ้ยแกตายห้องเลยอย่างเล่นนูลาฮูก แหมเอ้ยแม่
จะไปตีกันทำไม
มันไม่ต้องชวน ไอ้มันเด็กน่ะอายุเราเราน้องดาราทิพย์ปันนี้ไม่ปลื้อเนี่ย น่ารักและนูลาอู แต่เมียผมแก่ปันนี้ไอ้ไร กูพอมุนว่านุ่มเว่ไปก่อนแล้ว ดังอยู่เปล็ดเปล็ดเปล็ดมันตบปิ่มยางตายเลย เล่นอูลาอูบเลยทำไรไม่รอดลงมานั่งอูลาฮอบ ลูลาก็บัดจี้ นั่งกินแต่น้ำต้มตำหัวแข็งเรียงไงเมียเราบางนี่ไอ้ร้อยดมจีนลงแดกในโก้ง กูโตเบาพอกได้เรือหน่อย เหนื่อยเหมือนกันเลยจนว่า
เมียมึงนี่
กับนุกแล้ว กูดำการ
เตี๋ยวแต่อ้องอาหารว่าจะไม่ใจรู้จักไอ้รอบเริน
อยากให้พวกรับบานก็ต้องดูแลตัวเองมั่งแล้วคนยิงกันดิ ได้ไม่ได้เจอครีมมาตายหน้าหนุ่มๆเราเอามุกจุ่มมันพอได้เจินออก ไอ้นี่ได้กูจูบสักทีมันป่ามุกไปจุนปลวกนะ ไม่ไหว คนยิงนะคุยบอยโรนนะ เฮ้ยคนยิงเราในช่วยไม่ช่วยไม่หวานแต่ว่าต้องให้อ้อมไว้ก่อน มึงแล่นุ่นตามกันนัดว่าโลกแขวบนี่กันอ้อมเปื่อนอย่างเจอนั่น ความหอมเนี่ยมันได้ดึงดูดในพวกรับบาน ไอ้นี่มันไม่มีสิ่งดึงดูดเลยชวน ดมกระยาน
ดมกูได้ย่านก็ไม่ปล่อยมึงดึงดูเถอะ ถ้าตาแต่ดูดอย่าดึงมันไม่ถึงอยู่เลยเอาของกูอ่านี่มันกูเชื่อมันมันจริงมันจริงมันจริง
ย้อนนี่ตายแกนู้นกัน
คนใจเราเขียนนมเมียเป็นพวงมาเลยรถ พอก้าวโกงแล้วกลิ้งคนคน
หน่วยเลย
เจ้าได้แต่เราเวทนามีตายแล้วนะ
ก็กูไม่ต้องปลอกแล้ว นี่ไรตัวเวทนาตาย ที่ดูดนุ่มมันรักตีขึ้นนั่นแหละปลำเงินมันเชื่อกินเตากูต้องเอามือล้อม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  พอล้อมปลานูเจ็ดปล่อยไปล้อมปลานี้เอาเล่นที่ นั่งล้อมอื่นแล้วแหละ วันนั้นเด็กมาเห็นมาตึงตามตำราลุงว่าก็เจดีย์ทราย กูยกจอกว่าจะบ้าบ้า มันเข้าเหลืองพุทธเวลานอนให้ใจเย็นดมก้องเมียเราเบ้อเปียบ วันนั้นก้อยดับกูจะว่าว่าดมเมียไปนั่นก็เลยโอ้ยไปรีบดักแรอยู่พระด้านหลัง คลำคลำแบบว่าพวกนุ่มกูนึกว่าก็กูเด็ดรำตั้งรุ่น
มึงตายเอาอะไรแล้ว ได้โยดิกันแล้ว เป็นแล้ว ได้จริงเมียพูดที่ได้จริงกูยอมรับแล้ว ได้แต่โอ้เมียมึงไม่ได้จริง แซงไม่ตุ้มเลยพูดเมียขี้ด่าว่าทำไรเมียขี้ด่าตุ้มเลยดิ
นี่ตุ้มเพื่อเตือนตกเป็นแสนอยู่นั้น
เมียมึงนี่
กับ
ต้องเป็นแสนนู้
กับ
ไอ้ยะ แล้วก็
ห้างเลย
ต้องไปแร่นแม่มึงนะ
ครับ
ใจโหกเนี่ย ไม่ต้องเป็นแร่นเพื่อเบอร์ลูกแม่ที่คนหัวกูห้ามว่าเปื่อน
แม่เนี่ยยิ่งคนแต่มึงละเว้ย
กับกูเจ้าพรหมาจารีไอ้กูแล้วกูไม่อ่อนได้กับไก่นอกจากกับมึงกูไม่อ่อนได้ไก่ตี
อย่าแรงนะวิจารณ์ในมาจี้ ฮกเราไม่อ่อนได้ปัวแต่งานกับผมคืนแรกก็วางแป้นตรงคุณแม่ยาย
ใช่
ก็เจอโต้ไอ้เปื่อนก็เจอน้ำแดงมาให้
ทำไมได้
ตำเลือดเลย ไอ้ตึงเปื่อนก็ใจรู้นี่ไว้งงไปนั่น